สวัสดีค่ะ เมย์จาก Teqball Thailand นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน World teqball Championship สองพันยี่สิบสาม ค่ะ งานนี้จัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้น่าจะพาไปชมบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ ภายในงานถูกแบ่งเป็นโซน และนี่ก็คือโซนซ้อมสำหรับโซนซ้อมนะคะ มีไว้สำหรับให้นักกีฬาได้อบอุ่นร่างกายก่อนลงสนามจริงค่ะ และข้างหลังนี้นะคะก็คือแฟนโซนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ภายในแฟนโซนนะคะ ก็จะมีโต๊ะพูลโต๊ะฟุตบอล โต๊ะปิงปอง ให้นักกีฬาได้มา enjoy แล้วก็ผ่อนคลายหลังการแข่งขันด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของสนามแข่งขัน เป็นการแข่งขันคัดเลือกผู้เข้ารอบไปสู่รอบชิงแชมป์ในวันที่ สอง และ สาม ที่สนามบางกอกอารีนาค่ะ รอบ grand final นะคะ ที่สนามบางกอกอารีนาเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในสนามการแข่งขันกันได้เลยค่ะ ในบรรยากาศข้างในนะคะ ก็มีผู้เข้าชมอยู่เต็มเลยค่ะ และที่สนามนี้นะคะ ก็ยังมีโซน fun zone นะคะ ให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะ ได้มา enjoy แล้วก็ผ่อนคลายกันด้วยนะคะ นอกจากผู้เข้าแข่งขันก็ยังมีผู้เข้าร่วมงานสามารถมาร่วมเล่นกีฬาได้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ